โรงเรียนบ้านขลอด เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 32/2 หมู่ 1 ถนนสุขุมวิท ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โรงเรียนบ้านขลอดเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประวัติโดยย่อของโรงเรียน เดิม ชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลสัตหีบ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2482 โดยนายชุมพล อุทยานิก นายอำเภอสัตหีบในสมัยนั้น ที่ตั้งเดิมของโรงเรียนอยู่ที่ชายทะเลอ่าวขลอด ต่อมา นายสงบศรีประพัฒน์ได้บริจาคเงินและที่ดินจำนวน 6 ไร่ 3 งาน ริมถนนสุขุมวิท ซึ่งติดกับวัดราชสามัคคีกม. 10 ให้ก่อสร้างโรงเรียนขึ้น จึงกลายเป็นที่ตั้งของโรงเรียนในปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านขลอดตั้งแต่นั้นมา โรงเรียนบ้านขลอดมีผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมาแล้ว 14 ท่าน และผู้อำนวยการโรงเรียนในปัจจุบัน คือนางจันยาเสมา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา 2566 นักเรียนโรงเรียนบ้านขลอด มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และพัฒนาสู่ความเป็นสากล สืบสานวัฒนธรรมไทย มีคุณธรรม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความพอเพียง โรงเรียนบ้านขลอดได้จัดทำนวัตกรรมสร้างความดีในหัวใจ พัฒนาได้ทั้งระบบขึ้น โดยใช้นวัตกรรมดังกล่าวผ่านทางโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตั้งแต่ผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนนักเรียนทุกคน แบ่งเป็นกิจกรรมย่อยดังนี้ 1. กิจกรรมธรรมกิจวัตร เริ่มตั้งแต่การฝึกระเบียบวินัยด้านต่างๆ เช่น การแต่งกาย การมาโรงเรียน การเดินแถว การทำความเคารพ การทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ การเปิดเพลงธรรมะกล่อมใจ การเข้าแถวเคารพธงชาติ การสวดมนต์ การเล่านิทานธรรมะประจำวัน การนั่งสมาธิก่อนเรียนทุกคาบ ตลอดจนการเดินจงกรมและนั่งสมาธิตามตารางของโรงเรียน 2. ค่ายคุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการเชิญวิทยากรมาอบรม ตั้งแต่ผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาเป็นประจำทุกปี 3. ค่ายคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน มีการเชิญวิทยากรมาอบรมนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 4. กิจกรรมนั่งสมาธิเดินจงกรม มีการกำหนดตารางการปฏิบัติกิจกรรม เช่นเดียวกับตารางเรียน โดยมีการประเมินการปฏิบัติกิจกรรมทุกภาคเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 5. กิจกรรมนำเยาวชนเข้าวัดวันโกน ทำบุญวันพระ โดยในทุกวันโกนจะมีตัวแทนห้องเรียนไปทำความสะอาดศาลาการเปรียญ รวมถึงบริเวณต่างๆของวัด ตลอดจนการจัดเตรียมสถานที่สำหรับญาติโยมที่จะมาทำบุญ และในทุกวันพระ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนจะไปร่วมกันทำบุญที่วัด 6. กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระธรรมะนำชีวิต ทุกวันพุธและวันศุกร์จะมีกิจกรรมสวดมนต์ใหญ่ทั้งโรงเรียน ครูจะสลับกันนำสวดมนต์ จะมีการฝึกนักเรียนตั้งแต่การถือหนังสือสวดมนต์ การเดิน การนั่ง การกราบ ตลอดจนการสวดมนต์ที่ถูกต้องเหมาะสม 7. โครงงานคุณธรรม ทุกห้องเรียนจะมีการจัดทำโครงงานคุณธรรมทุกปีการศึกษา โดยนักเรียนเป็นแกนนำหลักในการดำเนินโครงงานคุณธรรมทั้งหมด 8. กิจกรรมวันสำคัญ มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางด้านพระพุทธศาสนา และกิจกรรมวันสำคัญของชาติไทย โรงเรียนบ้านขลอด ได้ดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ ตลอดจนดำเนินงานตามนโยบาย เป็นโรงเรียนดีศรีตำบลภูตาหลวง โดยมีกิจกรรมเด่นด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านขลอดเน้นคุณธรรมนำความรู้ มีความปรารถนาสูงสุดที่จะสร้างคนดีออกสู่สังคม เพื่อให้สังคมมีความสงบสุข สันติสุข และร่มเย็น ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ